เกิดอะไรขึ้นเพจ เฟซบุ๊ก แตงโมโพสต์แบบนี้หลังแม่แตงโมถอนฟ้องคนบนเรือหลังจากที่นางภนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาได้มีการยื่นถอนฟ้องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทต่อศาลจังหวัดนนทบุรีโดยพบว่ามีการยื่นถอนคำฟ้องคดีตรงออกจากศาลจังหวัดนนทบุรีไปตั้งแต่เมื่อประมาณสามวันก่อนหน้านี้ทั้งนี้ศาลก็ได้มีการยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องดังกล่าวที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วเช่นกันซึ่งเรื่องนี้นายอัจฉริยะยอมรับว่าแม่ของแตงโมได้ทำเรื่องยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตกรรมจริงจากนี้ตนเองก็ถือว่าหมดหน้าที่ยืนยันว่าที่ผ่านมาในคดีแตงโมตนทำดีที่สุดแล้วโดยหลังจากที่คุณแม่แตงโมถอนฟ้องในเพจ Facebook Happy Melon Official ที่บังแจ็คหรือราชาไฮเดอร์เป็นคนดูแลก็มีความเคลื่อนไหวแทบจะทันทีโดยบังแจ็คได้โพสต์ภาพแตงโมบนเรือพร้อมข้อความว่าถอนฟ้องอัจฉริยะที่ฟ้องไว้กับห้าคนบนเรือแต่คุณแม่ตามสัญญาว่าจะฟ้องการทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ถ้าคุณแม่ไม่ทำอย่ามาว่าผมแล้วกันบังแจ็คโพสต์ภาพแตงโมล่าสุดซึ่งอย่างไรก็ตามด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่าคุณแม่ได้ถอนฟ้องคดีแตงโมแล้วเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมเพื่อขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ